คือคุณแม่ไก่น้ำใจช่างแสน
มันจะปิดทำไมเนี่ย
ตื่นเช้าตลอดเธอตามรับวันใหม่ เธอเตรียมพร้อมเอาไข่ออกไข่วันละฟอง
เอกอีเอก อร่อยไหม
อร่อย
แบ่งป้าด้วย
อืม
แบ่งพี่ด้วย
ฉันนั้นได้เพียงเธอ กินอาหารอร่อย กินอยู่ทุกๆบ่อยฉันคอยเธอทุกวัน
พี่ปอนกินหนอน
ฉันนั้นได้เพียงเธอ กินอาหาร
พี่ปอนกินไอ้เกลือ
เธอให้ฉัน
ไอ้เกลือทอดอ่ะ เนี่ย อุ๊ย
อร่อยดิ
เนี่ย พี่ปอน
อร่อย
ไอ้เกลือทอดนะ
<laughs> อร่อย
อ่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกแม่หรอกกินเลย เออ
ไอ้เกลือทอดไอ้เกลือนะ
ไม่ใช่เลย
ไอ้เกลือทอด ไอ้เกลือทอด
อร่อยบอกดิ
เอ้ย <laughs> กินได้ไม่ใช่เกลือไม่ใช่เกลือ หนอนเอง หนอนหนอน
กินเลย
กินเลยกินเลยให้น้องกินเออกินเลย
คนกำลังกินอร่อย
อร่อยป่ะ
เออ
ไอ้เกลืออร่อยไหม <laughs> ไอ้เกลือไอ้เกลือเหรอ ไอ้เกลือที่มันเดินอยู่หลังบ้านเลยนะ เออ
เอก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  บอล รับของ